โอ้โห ลั่นๆไปเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม บอยรถบ้านมาร์เก็ตเหมือนเช่นเคยนะครับ โอ้โห นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับ ฟอร์ดแต่งซิ่งๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ สีน้ำเงินแก้วฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ดูสีสันนะครับ มาพร้อมกับฝากระโปรงคาร์บอนงาน pure ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเราอยู่กับ Ford Ranger Open Cab สองจุดศูนย์ XL นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะครับ ได้หน้าหล่อมานี้เลยนะครับ นี่ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าใหญ่นะครับ กระจังหน้าโครเมียม Ranger Ford อย่างนี้เลยนะครับ ดูสวยมากๆเลยนะครับ มาที่ด้านข้างนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็ก Cosmic Racing เลยนะครับ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ นี่ตกแต่งมาพร้อมกับน็อตเลสีดำด้วยนะครับ รัดยางมาเบอร์ สองสี่ห้า สี่สิบห้า สิบแปด เลยนะครับ ระบบห้ามเบรกได้มาดิสคู่หน้านะครับ ข้างหลังเป็นดำนะ ดูสีสวยมากๆเลยเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะ ด้านท้ายก็ตกแต่งเพิ่มเติมมามีค้ำหลบป้ายให้ด้วยนะครับ โลโก้ Ford ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มือเปิดเป็นสีดำนะครับ ตัดมากกับสีตัวรถนะโอ้ยอย่างแวบเลยนะครับ มาดูภายในดีกว่า ภายในคันนี้ได้กระจกไฟฟ้ามา สอง บานนะครับ ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับนะครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าได้ แต่ยังไม่สามารถพับไฟฟ้าได้นะครับ เลขไมล์คันนี้ได้มาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับ คอนโซลนี่ดูมีมิติมากๆเลยนะครับ มี Defi ชุดใหญ่ให้ หก ตัวเต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็พร้อมกับบูชหน้าน้ำมันให้ด้วยนะครับ พวงมาลัยลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับ เป็นพวงมาลัย Nardi ลายเซ็นนะครับ ตัวไทเทเนียมเลยนะครับ วิทยุเป็นวิทยุเดิมโรงงานนะครับ คอนโซลก็อยู่ในภาพที่สมบูรณ์นะครับ ฟังก์ชันแอร์ก็ใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ manual นะครับ หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลังนะครับ มีปีปรับแต่งเสียงมาให้ด้วยนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะครับ ก็สามารถเปิด cab Walk in เข้าไปได้แบบนี้เลยนะครับ โอ้โห อย่างว้าวเลยนะครับ ภายในนะครับ เครื่องเสียงจัดมาชุดใหญ่เลยนะครับ มี power amp ให้ สอง ตัวนะครับ สี่ Channel ตัวหนึ่ง สอง Channel ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี sub bass ให้ด้วย สิบสอง นิ้วนะครับ สาม ชั้นเลยนะครับ แม่เหล็ก โอ้โห เสียงกลางแหลมมาให้ครบเลยนะครับ ลั่นๆแน่นอนนะครับ ใครชอบนะครับ สายเครื่องเสียงห้ามพลาดคันนี้เลยนะ ทั้งสีแล้วก็เครื่องเสียงนี่อย่างแจ่มเลย มาดูห้องเครื่องดีกว่า โอ้โห ดูลูกค้าเก็บมาอย่างเนียนเลยนะครับ ท่ออินเตอร์ สาม นิ้วนะครับ เป็นไทเทเนียมหมดเลยนะครับ แล้วก็ regulate มาพร้อมหัว fitting เรียบร้อยแล้วนะครับ ตกแต่งมาเลยนะครับ แล้วก็หม้อลมเบรกลูกค้าก็ทำสีม่วงมาด้วยนะครับ ฝาครอบเครื่องแล้วก็ห้องเครื่องโดยรวมทำสีคุมโทนเป็นสีออกน้ำเงินนะครับ ให้เข้ากับตัวรถนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี รอบๆ แบบนี้เลยนะครับ ทั้งคืนจะสวยมากๆเลยนะครับ หม้อน้ำก็เป็นพัดลมไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ สอง ตัวนะครับ โอ้ยอย่างแจ่มเลยนะครับ ใครสายซิ่งนะครับ กระบะแคปนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้นะครับ เน้นจบไม่เน้นเจ็บ มาเปิดราคาให้เลยดีกว่านะครับ ว่าไปที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หก ปีอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ ซื้อวันนี้ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วันนะครับ หรือลูกค้าอยากผ่อนเลย ให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปอีก หนึ่ง ปี ซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับ จบราคาเต็มก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เหลือเงินกลับบ้านไปด้วย ห้าหมื่น นะครับ ประมาณนี้